สวัสดีครับแฟนคลับของฟุตบอลครับชาวนักลงทุนครับของ Guneasport นะครับทุกท่านด้วยรายการนะครับเห็นหน้าผมยิ้มอย่างนี้นะครับเมื่อคืนนี้ครับก็สดชื่นกันไปอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงการ3ครับตัวเน้นตัววีและช่วงการ4ครับในครอบครัวของเราครับสดชื่นกันอีกแล้วครับน่าผลงานในครอบครัวครับการันตีได้เลยครับพี่ๆคนไหนครับที่กำลังมองหานะครับครอบครัวนะครับที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับสายบอลสดเนี่ยไม่ควรพลาดเลยเรามีทีมงานครับนำเล่นฟุตบอลสดนะครับให้24ชั่วโมงเลยครับน่าเมื่อคืนนี้ครับก็สดชื่นกันไปอีกแล้วนะครับผมการันตีเลยครับใครนะครับที่อยู่ในครอบครัวเราครับน่าผมเนี่ยการันตีเรื่องความสดชื่นและเรื่องการเงินครับมั่นคงปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับผมเอาหน้าตัวเองรับประกันครับน่าดูผลงานผมหน่อยละกันครับเมื่อคืนนี้ครับในกลุ่มนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับนี่ละกันเนาะใครอยู่ในครอบครัวผมเมื่อคืนครับดูละกันครับน่านะครับช่วงการ3ครับน่าดูละกันครับโอ้ยพลาดตัวเดียวบินี้ครับน่านะครับเสียดายมากเลยครับน่าดูละกันครับน่าพี่เจตเมื่อคืนครับเข้าทุกตัวครับน่านะครับดูละกันครับน่านะครับนี่ของผมนะครับดูนะครับน่าตัว VP ครับน่าดูช่วงการ4ครับนะดูน้องเบนซ์นะครับนำบอลสดครับนะ18 ไม้ครับเมื่อคืนน้องเบนซ์บอกว่าพลาด2ไม้เองครับพี่นะครับนะครับสายบอลสดไม่ควรพลาดแล้วผมเนี่ยไม่ได้มีกลุ่มเดียวนะทุกคนมีทั้งหมด 21 ครอบครัวนะครับนะมีทั้งหมด 21 ครอบครัวสมาชิกนะครับไม่ต่ำกว่า 10,000 ท่านอยากให้ทุกท่านลองเปิดใจเข้ามาแล้วกันทำไมครอบครัวผมเนี่ยถึงมีสมาชิกเนี่ยมากมายถึงขนาดนี้ครับเพราะว่าผมเองครับผมพูดเลยว่าในครอบครัวไม่ได้มีตัวผมเดียวมีทั้งพี่เจดเจดามพี่ปาล์ม3บาท5บาทอาร์ตคอนเนอร์นะครับหนวดลมโต๊ะพี่เกียวฟอร์เวิร์ดอีกครับมีมากมายหลายคนนะครับอยากให้ท่านลองเปิดใจเข้ามาแล้วกันเข้าฟรีครับไม่มีค่าเข้าครับสักบาทเดียวครับนะแนวทางฟุตบอลวันนี้ครับคัดมาให้นะครับ4คู่3ลีกจัดหนักใส่เต็มได้เลยครับนะก่อนที่จะไปฟังนะครับก็ฝากทุกท่านรายการนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Guneasport นะครับและยังไม่ได้กดหัวใจให้อย่าลืมครับกด repost ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมในการนะครับทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับอ่ะ4คู่จาก3ลีกวันนี้ครับก็วิเคราะห์เจาะลึกมาให้แล้วนะครับอาจจะไม่ได้วิเคราะห์มากครับแต่ว่าผมคัดมาให้แล้วเน้นๆครับนะ2คู่แรกครับเราไปที่ด้านฟุตบอลครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เลยครับรอบคัดเลือกครับก็ให้มองด้านทีมเยือนครับอย่างโคเปนเฮเกนได้เลยครับลองปอปาตากลมบุกมาวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับส่วนตัวที่2ครับให้มองด้านทีมเยือนเหมือนกันครับอย่าง PSV วันนี้ครับเสมอไหนเสมอกันวันนี้ครับบอกได้เลยว่า PSV เนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับผมบอกว่าเน้นๆได้เลยนะวันนี้ครับนะส่วนตัวที่3นะครับเราไปที่ฟุตบอลครับฟินแลนด์ดิวิชั่น2ครับให้มองด้านทีมเยือนเหมือนกันครับอย่างอาคีนัสครับอาคีนัสวันนี้บุกมาครับ3แต้มมีกลับบ้านแน่นอนครับส่วนตัวที่4ครับเราไปกันไกลเลยครับตัวนี้ครับไปที่ด้านไอร์แลนด์เหนือครับพรีเมียร์นะครับน่าให้มองครับเจ้าบ้านครับอย่างครูชาเดอร์ได้เลยครูชาเดอร์วันนี้ในบ้านตัวเอง2ลูกเนี่ยยืนพื้นมันมีแน่นอนครับ4คู่วันนี้ใครชอบก็ตามผมมาแล้วกันครับส่วนพี่คนไหนที่กำลังมองหานะครับครอบครัวนำเล่นฟุตบอลครับปัดขวาไปหน้าช่องได้เลยใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ครับ add มาแล้วอย่าลืมทักหาแอดมินผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวแอดมินเราจะพาเข้าครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับมานะครับต่อให้เร็วยังไงก็ต้องแพ้ลาไปอยู่ดีเพราะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับรอบดึก2 ทุ่มครับสวัสดีครับ